สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพามา เที่ยวร้านของเล่น ชื่อร้านความสุขนะครับ Toy Factory อาณาจักรของเล่นราคาโรงงานนะครับ ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
Toy Factory Toy Factory โรงงานของเล่น
อ่า นี่
Factory อาณาจักรของเล่นราคาโรงงาน
อ่า vlog ดูกันเลยนี่
เอาเหมือนร้านสวาเลยร้านที่เราไปสวาเลยร้านจะอัน
นี่กดใจ
อืม
นี่มีอะไรตอนนี้มาอัปเดตกันนะครับ
นี่อลังการเลย
มีเบเบดนะครับ Transformer นะครับ ซื้อขนม มีสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำอินเทคหกร้อยห้าสิบนะ ตอนนี้เบเบดนะกำลังมานะเปิดเทอม อันนี้กันดั้มเขาอยากได้อะไรไม่รู้นะ เห็นบอกว่าหาปืน ปืนยาว เพลินๆนะพวกเราสาย ว่า แค่มาเดินชมบรรยากาศมาดมกลิ่นของเล่นแล้วก็โอเคนะ
มันต้องหายปะ
กันดั้มไป survey อยู่
ปุ่นอยู่ข้างหลังปุ่น
นี่นี่ที่ดังเมื่อก่อน
นี่
นี่ก็อยู่ที่เท่าไหร่
โอ้นี่มันมันจะได้นี่เนี่ย
สองเจ็ด เป็นหมาเต้นไง
ฮะ มันเต้นแหละอ๋อเต้นได้อย่างเดียว
นี่เป็นรถสเกลนะ สามสอง
นี่นี่เอาไปเล่นในในน้ำจัดหม้อในเล่นน้ำซาที่บ้านทางนี้เนี่ย
สามสองเจ็ดเปล่าวะ
นี่นี่
สามสองเจ็ด
โอ้นี่แปดร้อยกันนะโอ้
อันนี้ร้อยห้าสิบรถสเกล
นี่ใครจะลอยได้นี่เนี่ย แปดร้อยกันดูใครจะไม่ได้ลอยน้ำได้หรอนี่แป้งขนาดแปดร้อย อันนี้
นี่ก็
อันนี้สี่ร้อยไป เนี่ยเอาคนกันหน่อยไปกันมาเป็นนาที
ไม่อยากจะซูมนะโอ้นี่คันใหญ่นะเนี่ยดูมือ โห คันใหญ่มาก นี่ยืนนะครับเลือกกันไปเรื่อยๆนะครับ
ไปดวน
ในปืน
สองร้อยสาวแล้วก็สองร้อยหกสิบ
เพราะว่าอันนี้มันต้อง อันนี้มันต้องสั่งสามชิ้นไงมันถึงได้สองร้อยสิบโอ้โหมันนี่สามร้อยสามอ่ะ
อ๋อ เอาเป็นเอาราคาตั้งนอกแหละมันมีสองราคาสองร้อยหกสิบกับสามร้อยสาวอ่ะ
จ้ะ ไหน ไหนดูดีได้อะไรเนี่ย
มันหมายความว่าจะไร
สามร้อยสามเลยถ้าสามชิ้นมันถึง
นี่นี่ นี่นี่
อ๋อ
สามร้อยยี่สิบสองร้อยหกสิบ
เออแม่น่ะ
จะได้เหรอ
สามร้อยสามนะคะ
ต้องซื้อสามชิ้นถึงจะได้ราคาข้างหลัง
อ๋อ
ตั้ม นี่เท่าไหร่โอ้นี่เจ็ดร้อย
อย่างพ่อพ่อจะซื้อให้เหรอ
ไม่
น่ะจะจะซื้ออย่างลูก ท้องเอาอย่างไรท้องเอา
ไปเห็นราคาแล้วก็อันนี้ไง
ห้าศูนย์กัน หกห้าศูนย์กัน
เอาเหรอ
เอาเอานี่อันนี้อันนี้เอาอันนี้อันนี้
เอาอยู่ไหม เอาข้างบนไม่เอาแล้วลูก
เออหกห้าศูนย์
ไม่ไหวไม่เอาแล้วใช่ไหม
อันนี้อันนี้เอาเนี่ยอันนี้งามละ
เอาข้างบนไม่เอา
นี่ใหม่ล่าสุดตอนนี้ก็คือเบเบดนะ
สามร้อยสาวเจ้า
นี่ดูสนามเบเบดกันเลย อืม
รู้นี่มันมีเสียงจังเลย เอาอม นี่มันมีเสียง เนี่ย
เป็นพวกเป็นกระเป็นตุ๊กตาไง
มันได้เนี่ย
เออเสร็จแล้วครับ ซื้อของแล้วครับ ภารกิจเสร็จสิ้นปิ๊กเลยครับ โอ้โห รวดเร็วทันใจ
เออผมมาเสียเวลามื้อหรอก สวายนี่อันนี้เอามา
โอ้ดีนะแต่ว่า